สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้นะครับเรามาดูการบริหารจิตและการเจริญปัญญานะครับ ก็คือการฝึกฝนควบคุมจิตใจให้สงบ แล้วก็ทำให้เกิดปัญญา ซึ่งมีความสัมพันธ์กับสติและสมาธินะครับ สติก็คือระลึกได้อยู่ตลอดเวลา นักเรียนต้องรู้ตัวว่านักเรียนกำลังจะทำอะไร แล้วก็มีสมาธิคือจดจ่อกับเรื่องที่ทำนะครับ อย่างเช่นการตั้งใจเรียนเนี่ยนักเรียนก็ต้องจดจ่ออยู่กับการเรียนนะครับ การขับรถก็ต้องจดจ่ออยู่กับการขับรถ การนั่งสมาธิก็เป็นการปฏิบัติที่นิยมมากที่สุดนะครับ ด้วยการทำท่านั่งนะครับ มือขวาทับมือซ้ายนะครับ ตัวตรง หายใจเข้าให้คิดว่าพุทหายใจออกคิดว่าโธนะครับ พุทโธ พุทโธ นึกในใจ พุทโธ พุทโธกำหนดลมหายใจเข้าออกนะครับ เขาเรียกว่าการนั่งสมาธิแบบอานาปานสตินะครับ การนั่งสมาธิเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างเลย เช่น การขับรถ การทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะทำให้ได้เปรียบผู้อื่นนะครับ เพราะว่านักเรียนมีสมาธิมากกว่าคนอื่น แล้วก็มีสตินะครับ อย่างเช่นเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทุกคนนะครับ ขับรถก็ต้องใช้สติใช้สมาธินะครับ นักเรียนไม่ว่าจะทำกิจกรรมต่างๆ ก็ต้องระมัดระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่ให้เราเนี่ยตัวเราเนี่ยขาดสตินะครับ แล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเราได้นะครับ เราต้องระลึกตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับ
ทีนี้ค่อยๆแตะนะเบาๆ
เบรกเบรกเบรก แหมตัวเองก็เบรกซะแรงเชียวอย่างนี้ต้องถูกทำโทษ เบรก เล่นสคอเคสเลยนะที่รัก ไม่เป็นไรลองดูเอาใหม่ โอ้โห เบรกแรงอีกแล้วอ่ะสอนไม่เคยจำเลย ขับให้มันนุ่มๆหน่อยค่อยๆเหยียบคันเร่งอ่ะ
ก็มันยากอ่ะ
งั้นลองดูใหม่ เฮ้ยโอ้โห จำสักอย่างได้ไหมเนี่ยจำได้ไหม สอนเด็กยังง่ายกว่าสอนเธออีก ค่อยๆเหยียบคันเร่งนะ เฮ้ยเฮ้ยเบรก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  โอ้โห ทำไมพี่สอนไม่เคยจำเลยอ่ะบอกแล้วว่าให้เบรกเบาๆเบรกเบาๆก็ไม่เคยจำคำว่าจำอ่ะสะกดไปหรือเปล่า สอนกี่ทีทำไมไม่เคยจำเลยอ่ะ
แล้วคุณล่ะ จำได้ไหม
ผมสัญญาครับ ว่าผมจะไม่ทำให้เมย์เสียใจ ผมจะรัก และดูแลเมย์ตลอดชีวิตของผม
คำพูดขาดสติ ทำร้ายกันได้เสมอ
เมย์ เราขอโทษ
ใช้สติ คิด ก่อนพูด
จากตัวอย่างในคลิปนะครับ เราเห็นว่าการมีสติเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ต่อการดำเนินชีวิตของคนนะครับ การพูด การคิดนะครับ การกระทำต่างๆเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตนให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับ ให้คิดซะว่า จิตใจของคนอื่นน่ะก็เหมือนจิตใจของเรา เราจะพูดอะไรออกไป เราจะคิดอะไร เราจะกระทำอะไร ให้นึกถึงใจเขามาใส่ใจเรานะครับ บางทีเราอาจจะเห็นคนที่เขาพูดจาไม่ดี กระทำไม่ดี คิดไม่ดี มันเป็นสิ่งที่เรารู้ว่ามันไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีสติ แล้วเราก็ ปฏิบัติในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี เหมาะสมนะครับ บางอย่างถึงแม้คนอื่นจะทำไม่ดีนะครับ เราก็ไม่ควรนำมาเป็นแบบอย่าง เรานำแบบอย่างที่ดีมาใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วชีวิตเราจะพบกับความสุข ทุกคนจะรักเรา ทุกคนจะให้เกียรติเรา ถ้าเราให้เกียรติผู้อื่นนะครับ เรามีสติคิด ก่อนทำคิดก่อนพูด คิดดีคิดบวกนะครับ แล้วรอบคอบต่อการดำเนินชีวิต แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเรา จะราบรื่นและก็ดีนะครับคุณครูขอฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ